สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ วิชาคณิตเหมือนเดิมนะลูกนะ คราวนี้เด็กๆ เราคุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดเด็กๆคนไหนเข้าใจ ก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้ได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปเจอข้อสอบหรือเจอตัวเลขแบบไหน ก็สามารถคิดได้นะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบ เด็กๆลองไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ครูกุ้งมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆดูนะ เด็กๆลองดูนะคะ วิธีการหา บางคนอาจจะใช้แบบ หลายวิธีในการหา แต่ครูกุ้งจะบอกเคล็ดลับในการหาคำตอบไม่ได้ยากเลยนะ แค่เพียงเด็กๆดูโจทย์นะคะ เด็กๆลองมาดูลูก ให้แสดงวิธีคิดและเติมตัวเลขแสดงจำนวนในกรอบสี่เหลี่ยม เขาถามตัวเลข อะไรเอ่ย -2ได้เท่ากับ3อะไรนะ-2แล้วได้เท่ากับ3บางคนอาจจะนึกไม่ออกเนาะ ถ้าเกิดสมมติเด็กๆนึกไม่ออก บางคนตอบ1 1 ลบ 2ได้เท่ากับ3ถูกไหมลูก ถ้าเรามองในหลัก ความสมเหตุสมผลนักเรียนคิดว่า1 ลบ 2เท่ากับ3ถูกต้องไหมคะ1น้อยกว่า2ลบ1ลบ 2ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดของครูกุ้งครูกุ้งจะคิดอย่างนี้ลูก เขากำหนดให้ตัวเลขมา2ตัวใช่ไหมคะ กำหนดให้ตัวเลขมา2ตัว ครูจะเอาตัวเลขทั้ง2ตัวที่โจทย์กำหนดให้อะลูก เอามาบวกกัน หรือเอามาลบกันดี อีกรอบนะคะ โจทย์กำหนดตัวเลขให้มา2ตัวใช่ไหมคะมี2กับ3คุณครูกุ้งจะคิดอย่างนี้ว่าจะเอาตัวเลข2ตัวนี้มาทำอะไรกันดีระหว่างเอามาบวกกันหรือเอามาลบกัน เมื่อกี้ครูกุ้งลองเอา3ลบ2แล้ว ได้1 1ลบ2ไม่ได้เพราะฉะนั้น ไม่ใช่วิธีการลบแน่นอนไม่ได้เอา2กับ3มาลบกัน หรือ3กับ2มาลบกัน จะต้อง เอา3กับ2มาบวกกันนะคะ แบบนี้ นะคะคำตอบคือ5นักเรียนลองเอา5ไปแทนตรงนี้ คำตอบมันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะเมื่อเราเอา5มาลบออก2แล้ว คำตอบเป็น3ได้คำตอบคือ3อย่างที่โจทย์กำหนดให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ครูกุ้งจึงได้ว่า ตัวเลขที่หายไปหรือที่เราอยากทราบค่าเนี่ย ก็คือ5นั่นเองนะคะดังนั้น ครูกุ้งตอบแล้วนะเอา5มาลบออกจาก2คำตอบ ก็คือจะได้เท่ากับ3นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ โจทย์กำหนดมาให้ว่า เลขอะไรเนาะ-3แล้วได้เท่ากับ3อีกรอบนะคะ เลขอะไรนะ-3แล้วได้เท่ากับ3คุณครูกุ้งจะเอาลองเลขตัวนี้ มาลบกันดู อีกรอบนะคะ ลองเอาตัวเลข2ตัวนี้มาลบกันดูเพราะครูกุ้งบอกว่าโจทย์กำหนดตัวเลขให้มา2ตัวใช่ไหมคะ ไม่เอามาบวกกันก็เอามาลบกันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นครูกุ้งลองเอาตัวเลข3กับ3มาลบกันดูซิ3ลบ3เป็นวิธีคิดครูกุ้งนะ3ลบ3ได้เท่าไหร่ลูก ได้0ใช่ไหมคะ3ลบ3ได้0มาลองมาเช็คคำตอบสิลูกว่า คุณครูตอบ0เนี่ยคุณครูจะถูกไหม คุณครูจะทำถูกไหม นะคะ0ลบ3ได้3ไหมลูก ไม่ได้ ดูจาก0ตัวนี้เป็นตัวตั้ง0น้อยกว่า3 0 0เอามาลบ3ได้ไหมคะ ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น นะลูก0ไม่ใช่คำตอบนะคะดังนั้น0ลบ3ไม่ใช่คำตอบ เมื่อกี้เรา เอา3กับ3มาลบกันใช่ไหมคะ คราวนี้เปลี่ยน ในเมื่อ0ไม่ใช่คำตอบเปลี่ยนเลย ลองเอา3กับ3มาทำอะไรกันดีลูก ลองเอามาบวกกันดูซิ ลองเอา3กับ3มาบวกกันลูก เอา3บวก3 3บวก3ได้เท่าไหร่คะเอา3ไว้ในใจ นับต่ออีก3 3ไว้ในใจนะลูก3 4 5 6นะคะ คุณครูกุ้งได้6ไหนลองเอา6ตรงนี้มาเติมสิคุณครูได้เอา6แล้วคุณครู เอา6มาเติม มาดูสิ สมเหตุสมผลไหมคะ 6ลบ3ได้3ไหมลูก ถูกต้องค่ะ มีอยู่6ลบออก3ได้3เหมือนที่โจทย์เขากำหนดให้ไหม ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราหาอยู่ก็คือเลข6นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีคิดกุ้งก็คือเอา3กับ3มาบวกกัน เพราะว่าเมื่อเอามาลบกัน มันไม่ได้นะคะ เด็กๆเรามาดูข้อต่อไป ข้อนี้มีโจทย์กำหนดเลขอะไรมาให้บ้างลูก ครูกุ้งจะคิดแบบนี้นะ มีเลข5กับเลข5ใช่ไหมคะ มี5กับ5เอาเลข2ตัวนี้มาทำอะไรกันดีนะ ระหว่างการบวก ไม่เอามาบวกกัน ก็เอามาลบกันดูซิ เด็กๆจะวิธีไหนก่อนลูก บางคนว่าเอามาบวกกันดูซิได้ค่ะ เอามาบวกกันก่อนเนาะ เอา5กับ5บวกกันได้เท่าไหร่ลูก5กับ5บวกกันได้10 5บวก10ได้5ไหมคะ สมเหตุสมผลไหมลูก5บวก10ได้5ไหม ไม่ใช่นะคะ5บวก10ได้15ไม่ใช่เหรอลูก เพราะฉะนั้นไม่ถูก เอา5กับ5มาบวกกันไม่ถูก ไม่ถูก ไหนเอามาลบกันดูซิลูก ลองเอาวิธีลบนะ เอา5กับ5มาลบกัน5ลบ5ดูซิลูก เท่ากับ0ครูกุ้งตอบ0ลองเช็คคำตอบสิ ครูกุ้งตอบ0แล้วนะ ไหนลองตรวจคำตอบสิลองตรวจคำตอบ5 5ตัวนี้นะคะ บวก0ครูจะทำไม ครูกุ้งได้คำตอบเป็น0แล้วนะ ครูกุ้งคำตอบเป็น0แล้วนะ ครูกุ้งตอบ0นะนี่ ครูกุ้งเอา0มาเติมตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ลองตรวจคำตอบดูซิว่ามันจะถูกไหมนะคะ เอา5บวก0ได้เท่ากับ5ไหมลูก ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราต้องการหาก็คือเลข0นั่นเอง อันนี้เป็นวิธีการคิดแบบง่ายๆของคุณครูนะ บางคนอาจจะคิดได้หลายแบบ คณิตมันมีวิธีการคิดได้หลายแบบนะคะ แต่คำตอบมันต้องได้เท่ากันเสมอนะคะ มาดูข้อ3เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ลูก6บวกอะไรนะได้9 6บวกอะไรนะได้9นะคะ โจทย์กำหนดตัวเลขมาให้ก็คือมี6กับ9ใช่ไหมคะ เอาตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ลูก ไม่เอามาบวกกัน ก็เอาลองมาลบกันดูซิ เด็กๆบางคนอาจจะคุณครูขาเอามาบวกกันก่อนได้ไหมคะเอา6กับ9มาบวกกันสิลูก6กับ9บวกกันได้15ไหนลองมาเช็คคำตอบ6บวก15ได้9ถูกไหมคะ15 16 17 18 19 20 21ไม่ใช่6บวก15ได้21ไม่ได้9ไม่ใช่9เพราะฉะนั้น ครูตอบ15ถูกไหมลูก ไม่ถูก ไม่ใช่คำตอบค่ะ ไม่ถูก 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 เมื่อกี้ครูเอา6กับ9มาบวกกันใช่ไหมคะได้15ไม่ถูกไหนลองเอา6กับ9หรือพูดง่ายๆเลยนะเด็กๆอย่าเอา6ไปลบ9นะ6ลบ9ไม่ได้นะคะเพราะ6น้อยกว่า9คุณครูจะเอา9มาลบออกจาก6นะคะ9ลบ ครูตั้งใจเขียนก่อนนะ ลบ6 9ลบ6ลูก มีอยู่9ค่ะหักออก6ตอบ3ลองตรวจคำตอบซิ ว่าคุณครูลองเอา9กับ6มาลบกันมันได้คำตอบไหมมันสมเหตุสมผลกับที่โจทย์หาไหมที่โจทย์ต้องการคำตอบตัวนี้ไหมนะคะ ครูจะเอาเลข3มาเติมตรงนี้ มาตรวจคำตอบสิลูก สมเหตุสมผลไหม6บวกอะไรนะได้เท่ากับ9 6บวก3มีอยู่แล้ว6บวกอีก3ได้9ไหมคะ6 7 8 9เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ สมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เรากำลังหาก็คือเลข3นั่นเอง ต่อไปเด็กๆเรามาดูข้อ4นะคะ เลขอะไรนะบวก4แล้วได้10บางคนอาจจะตอบได้แล้วนะคะ แต่บางคนอาจจะงงๆอยู่นะคะเพราะว่าเวลาตอนสอบเข้าป.1 มันก็มีโจทย์แบบนี้นะบางคนก็ตอบได้บางคนก็ตอบไม่ได้เพราะยังงงๆอยู่นะคะ เพราะอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กๆนะคะ ไม่ยากนะถ้าเด็กๆเข้าใจเด็กๆก็จะเข้าใจเลย วิธีการคิดของครูกุ้งอันดับแรกครูกุ้งจะมองดูตัวเลขก่อนว่า โจทย์ เอาตัวเลขอะไรมาให้บ้าง โจทย์เอาเลข4กับเลข10มา ให้เราหาตัวเนี้ย ให้เราหาตัวที่อยู่ในกรอบเนี่ย มันคืออะไรนะตัวเลขอะไรนะนะคะ คุณครูกุ้ง จะหาให้เด็กๆดูนะคะ ลองไปดูเลย มี4กับ10ไม่เอา4กับ10มาบวกกันก็เอา4กับ10มาลบกันมา ไม่เอา4กับ10ลองมาบวกกันสิเอา4กับ10มาบวกกันสิ4กับ10 4กับ10บวกกันนะคะได้14ลองตรวจคำตอบสิลูก14บวก4ได้10ไหม ไม่14บวก4ได้18ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบ14ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง no เลยนะ no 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 ไม่ถูก ถ้าใครตอบ14ผิดนะ มันไม่สมเหตุสมผลนะคะมันไม่ถูก คราวนี้เด็กๆลองเอา4พูดผิดลองเอา10เมื่อกี้ครูกำลังจะบอกว่าเอา4ลบ10ไม่ได้นะลองเอา10ตั้งลบออกด้วย4 10ลบ4 10ตั้งหนูอย่าเอา4ตั้งนะคะ4ลบ10ไม่ได้นะต้องเอาตัวมาก ตั้ง4ลบ10ได้เท่าไหร่10ลบ4ได้เท่าไหร่ลูก ได้6 อ่ะครูกุ้งได้6ครูกุ้งลองมาตอบตรงนี้ดูซิ ลองมาเช็คคำตอบดูกันซิว่ามันถูกไหม อ่ะ เด็กช่วยครูกุ้งหน่อยลูก6บวก4ได้10ไหมคะ เอา6ไว้ในใจ6 7 8 9 10ถูกไหมลูกถูก นะคะ เพราะฉะนั้นครูกุ้งตอบเลยตัวเลขที่เราต้องการกำลังหาอยู่เนี่ย ก็คือเลข6นั่นเองนะลูกนะ ก็คือ6เห็นไหมคะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อที่5นะคะ บางคนอาจจะเข้าใจแล้วนะคะแต่บางคนอาจจะงงๆอยู่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูข้อนี้ อ่ะโจทย์กำหนดเลขอะไรมาให้บ้างลูก8ลบเลขอะไรนะได้4 8ลบเลขอะไรนะได้4อ่ะ ไหนลองเอา8กับ4มาบวกกันก่อนสิ ลองดูซิว่าถูกไหม8กับ4บวกกันได้เท่าไหร่ลูก12โอ้8กับ4บวกกันได้12 8ลบ12ได้ไหม ไม่ได้ แค่คิดก็ผิดแล้วนะคะเอา8ไปลบ12ไม่ได้นะคะ เอา8กับ4มาบวกกันไม่ใช่คำตอบที่ถูก ไม่ถูก ไหนลองเอา8ลบออกจาก4สิ8ลบ4ลูก1 2 3 4 5 6 7 8ลบออก4ค่ะ ลบออก4เนาะ 1 2 3 4เหลือเท่าไหร่ลูก8ลบ4เหลือ4ครูกุ้งลองเช็คคำตอบดูสิ ครูกุ้งได้คำตอบ4นะครูกุ้งว่าเลขที่เรากำลังหาก็คือเลข4แน่เลย ครูกุ้งเรามาตอบเช็คคำตอบดูสิเช็คคำตอบนะคะเด็กๆ8ลบ4ได้4ไหมลูก ถูกต้องนะคะ8ลบ4ก็คือได้4นั่นเองนะคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆเรามาดูหน้า90ในแบบฝึกหัดหน้านี้นะในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะนี่ นะคะ เล่มนี้นะคะอ่ะ คุณครูกุ้งจะพาทำหน้า90ก่อนนะลูกนะ หน้า88กับ89คุณครูจะให้เด็กๆทำเอง อ่ะ เด็กลองมาดูเลยลูก เลขอะไรนะ 2ลบอะไรได้เท่ากับ1อ่ะ เมื่อกี้กุ้ง บางคนอาจจะงงๆอุ้ยเห็นตัวเลข2ตัวนี้ ลองเอาเลข2ตัวนี้มาบวกกันดูสิ2บวก1ได้3ลองมาบวกกัน ถูกไหมคะ ลองเอาเลขที่โจทย์กำหนดให้มาบวกกันได้3ไหนลองเช็คคำตอบสิลูก ครูกุ้งกำลังเช็คคำตอบนะ2ลบ3ได้1มันงงๆเนาะ เป็นแปลกๆไหม แปลกๆนะ แล้ว2ก็ลบ3ไม่ได้ด้วย เพราะว่า2น้อยกว่า3เพราะฉะนั้น ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูกเลยนะ ไหน เมื่อกี้เราเอา2กับ1มาบวกกันใช่ไหมคะ ไหนลองเอา2กับ1มาลบกันดูซิ เอา2ลบออก1สิลูก2ลบ1ค่ะ2ลบ1ได้1สมเหตุสมผลไหมลูก มีอยู่2หักออก1ได้1ไหมคะ2ลบ1เท่ากับ1สมเหตุสมผลไหมลูก สมเหตุสมผลนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหาเนี่ยลูกอยู่ในกรอบเนี้ยก็คือเลขอะไรลูก ก็คือเลข1นะคะ หนูว่ากาถูก นี่ นะคะต่อไปนะ ข้อที่ 3.2 นะคะ อันนี้คือหน้า 90 ในเล่มนะลูกนะ หน้า 90 ในแบบฝึกหัดหนูนั่นแหละค่ะมาดูข้อที่ 3.2 3บวกเลขอะไรนะได้8 3บวกเลขอะไรนะได้8ถ้าโจทย์ให้ตัวเลขมา2ตัว ไม่เอามาบวกกันก็เอามาลบกันเด็กๆลองเอาเลข3กับเลข8มาบวกกันสิลูก3กับ8ได้11ใช่ไหมคะโอ้3บวก11ได้8สมเหตุสมผลไหมคะ ไม่ ไหนลองเอาเลข3กับ8มาทำการลบกันสิลูก เอา8ตั้ง ลบออกด้วย3 8ลบ3ได้เท่าไหร่ลูก ได้5ครูกุ้งได้คำตอบแล้วนะ นี่ลองคำตอบตัวนี้ไปเติมในกรอบดูซิ ว่ามันจะสมเหตุสมผลกันหรือเปล่า 3บวก5ได้8ไหมคะ สมเหตุสมผลไหมลูก สมเหตุสมผลไหมคะ ถูกต้องแล้วนะ3มาบวก5ได้8ไหมคะ เอา3ไว้ในใจบวกอีก5ได้8ไหมลูก ได้8นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหา ก็คือ5นั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อที่ 3.3 ข้อที่ 3.3 นะคะ5ลบอะไรได้3เนาะ มีอยู่5ลบอะไรถึงจะได้3บางคนอาจจะได้คำตอบแล้วล่ะนะคะ คราวนี้คุณกุ้งลองมาให้ลองคิด5ลองเอา5กับ3มาบวกกันสิลูก ได้8 5ลบ8ได้ไหมไม่ได้ แค่คิดก็ผิดแล้ว ไหนลองเอา5กับ3มาลบกันสิลูก5ลบ3ได้เท่าไหร่คะ ได้2ครูกุ้งตอบ2 5ลบ2ได้3นะคะ ต่อไปข้อ 3.4โจทย์กำหนดเลขมาให้มี4กับ0ไหนลองเอา4กับ0มาบวกกันสิลูก4กับ0มาบวกกันก็คือได้4ไหนลองเอา4มาเติมตรงนี้สิ4ลบ4ได้0ไหมคะ ได้0คำตอบคือ บางคนอาจจะเอา8 8ลบ4ไม่ได้0นะนะคะอันนี้เป็น วิธีคิดง่ายๆ ข้อ 3.5 โจทย์กำหนดเลขมาให้มี3กับ10ไม่เอา3กับ10มาบวกกันก็เอา3กับ10มาลบกัน เด็กๆลองเอา3กับ10มาบวกกันสิลูก3กับ10มาบวกกันมันได้13ใช่ไหมคะสมเหตุสมผลกับ ผลลัพธ์ที่ตอบตรงนี้ไหมไม่13บวก3มันได้16ไม่สมเหตุสมผลเลยลูก ตัวเลขที่เราหาได้13ก็คือไม่ใช่คำตอบ นะคะไหนลองเอา10ลบออกจาก3สิคะ เอา10ตั้งนะเอา10ตั้ง เอา10ตั้ง ลบ3 10ลบ3ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ10ลบ3ได้7ลองมาเช็คคำตอบสิลูก7บวก3ได้10ไหม 7 8 9 10 เห็นไหมคะ ได้คำตอบแล้ว อันนี้เป็นวิธีการคิดของคุณครูนะคะ คุณครูกุ้งจะคิดโดยการที่แบบว่าถ้าโจทย์กำหนดตัวเลขมาให้2ตัวใช่ไหมคะ โจทย์จะกำหนดตัวเลขมาให้2ตัวทุกครั้งเสมอนั่นแหละค่ะ เอาตัวเลข2ตัวนี้ไม่เอามาบวกกันก็มาลบกัน ถ้าเอามาบวกกันแล้วลองไปเติมในคำตอบ ถ้ามันไม่สมเหตุสมผลแปลว่าไม่ใช่คำตอบนะคะ เอาไม่เอามาบวกก็มาลบกันนะคะ นี่เป็นวิธีการคิดของครูกุ้งนะคะ เป็นแบบง่ายๆนะคะเด็กๆลอง ทำแบบฝึกหัดหน้า 88 กับ 89 นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวครูกุ้งก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมให้เด็กๆฟังอีกรอบนะคะ เด็กๆยังไงครูกุ้งก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะครูกุ้งจะ ทบทวนเรื่องนี้นานนิดนึงนะคะ ก่อนจะขึ้นเรื่องใหม่เป็นเรื่องโจทย์การลบนะคะ สถานการณ์การลบนะ คุณครูขอย้ำเรื่องนี้สักประมาณ2วันก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ไงครูกุ้งก็ฝากเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับงานคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ มีเพียงหน้า 88 กับ 89 นะคะ ค่ะยังไงวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ